คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์สำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมา นาริตะไลฟ์ของวงแพรวพราวแสงทองที่ไม่มีแพรวพราวแต่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะจนทางด้านผู้บริหารวงอย่างคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยต้องออกมาโพสต์นะคะชื่นชมเด็กๆในทีมงานไว้แบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อคืนแอบดูไลฟ์สดนิดหน่อยทุกคนเก่งมากค่ะภูมิใจในตัวของทุกคนนะคะขอบคุณแม่ยุ้ยและทีมงานทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันอย่างน้อยๆก็ทำให้ทีมงานของเราเนี่ยได้มีรายได้ในช่วงปิดฤดูกาลถึงไม่มากก็น้อยก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ support และให้กำลังใจทีมงานแสงทองทุกๆท่านนะคะรักอ่าซึ่งใต้คอมเมนต์นะคะโอ้โหมี หวานใจนะคะอย่างคุณซานวงศธรมาคอมเมนต์สติ๊กเกอร์หัวใจพร้อมกับยกนิ้วให้ก็เรียกได้ว่าบอสอีกคนหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็มีทางด้านน้องเพลงพิมรดานะคะน้องเพลงเอเป็นศิลปินในวงแสงทองนะคะก็ได้ มาพร้อมกับสติ๊กเกอร์หัวใจสีชมพูพร้อมสติ๊กเกอร์ไหว้พร้อมสติ๊กเกอร์หน้ารูปมีความสุขหัวใจนะคะแล้วก็อีกหลายคนแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าสนุกมากจ้าทุกคนเนี่ยเก่งมากๆหัวทีมตลกคักสนุกครบรส คืองานเนี้ยเขายกเครดิตให้ทีมงาน ตลกมากๆเลยนะคะมีมอนคักย้ายดูจนจบอ่าไปตีกอล์ฟกระฟ้าวกับกัวบทันถ้าแพลวมาอีกปีหน้าถ้ามาแถวบ้านยายยายสิพาไปตีกอล์ฟอ๋อ คุณยายอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าคนนี้อืมไปตีกอล์ฟก็ยังรีบกลับมานะคะบอกว่าเมื่อคืนนี้สนุกมาก ยังดูไม่จบแต่ฮามากช่วงแม่ประหลัดขีกออก น้องแอนหทัยรัตน์นะคะศิลปินในค่ายแพรวพราวแสงทองนะคะในวงแพรวพราวแสงทองก็ออกมาพร้อมสติกเกอร์รูปมือหัวใจอย่างนี้ก็น่าน่ามี ความสุขแล้วก็มีรูปหัวใจนะคะแล้วก็ทางด้านสตาร์น่ารักก็เป็นแฟนคลับตัวยงของคุณแพรวพราวแสงทองบอกว่าสนุกทุกคนเก่งมากนี่เมื่อคืนสนุกมากค่ะทีมงานแสงทองเล่นดีทุกคนเลยค่ะ เก่งทุกคนเลยค่ะทุกคนเก่งมากๆนี่คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ทุกคนบอกว่าสนุกมากเก่งมากนะคะหลายคนก็คือชมมากบางคนซื้อไว้แต่ยังไม่ได้ดูแต่บอกว่าตลกมากแต่จะกลับมาดูย้อนหลังโอ้คือเขาทำออกมาได้ดีมากเมื่อคืนนี้มีใครได้ชมกลุ่มปิดนะคะนาริตะไลฟ์บ้างนะคะออกมาคอมเมนต์กันได้นะคะว่าสนุกสนานกันแค่ไหนขนาดไม่มีหัวหน้าอย่างคุณแพรวพราวถ้ามีหัวหน้าเพิ่มมาอีกคนรับรองครบรถกว่านี้แน่นอนค่ะถ้าบอสทั้งสองคนกลับมาเนาะอาเชื่อว่าทั้งสองคนกลับมาต้องมีนาริตะไลฟ์รอบต่อไปแน่ๆเลยค่ะทุกคนคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินพอได้เห็นกำลังใจดีๆจากแฟนคลับนะคะที่ส่งมอบให้กับคุณแพรวพราวแสงทองหรือว่าทีมงานแพรวพราวแสงทองในการไลฟ์สดกลุ่มปิดซึ่งมีรายได้ในช่วงปิดฤดูกาลนะคะแอดมินเองเห็นแล้วก็คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์จริงๆค่ะทุกคนสนุกม่วนจอยกันเต็มที่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ใครที่ได้ดูนะคะไลฟ์สดเมื่อคืนหรือว่ายังไม่ได้ดูซื้อทันไหมตอนนี้ทันนะอาจซื้อไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะแล้วก็ใครไปดูมาแล้วคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ